ต่อมานะครับผม ก็เราจะมาพูดถึงเรื่องของสัญลักษณ์นิวเคลียร์นะครับสัญลักษณ์นิวเคลียร์นะก็คือเป็นสัญลักษณ์ของธาตุ ที่แสดงเกี่ยวกับจำนวนอนุภาคมูลฐานของอะตอม ซึ่งอนุภาคมูลฐานของอะตอมมันคือแบ่งออกเป็น3ส่วนเนาะ จากคลิปที่แล้วนะครับเราก็บอกเลยว่า นิวเคลียสเนี่ยนะมันก็จะมีโปรตอนกับนิวตรอน นะครับแล้วก็อะไรแล้วก็มีอิเล็กตรอนล้อมรอบ โดยที่อนุภาคมูลฐานตรงนี้นะครับมันก็จะมีทั้งหมด3อย่างคือโปรตอนนิวตรอนและก็อิเล็กตรอนนะครับโปรตอนนะครับ ชื่อย่อคือ P นิวตรอนชื่อย่อคือ N แล้วก็อิเล็กตรอนชื่อย่อคือ E P นะครับโปรตอนจะเป็นประจุบวก N นะครับเป็นกลางแล้วก็อิเล็กตรอนนะครับเป็นประจุลบ นะครับก็องค์ประกอบมูลฐานก็จะแบ่งเป็นโปรตอนนิวตรอนแล้วก็อิเล็กตรอน แล้วก็เวลาเขียนสัญลักษณ์นะครับผมสัญลักษณ์ของธาตุนะครับธาตุในตารางธาตุนะครับมีทั้งหมด118ตัวนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้เรียนในเรื่องของธาตุในบทของตารางธาตุ แต่ว่าอันนี้นะครับเราจะมาโฟกัสว่า ธาตุเนี่ยนะ มันก็แต่ละธาตุนะครับมันก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนกันนะครับเวลาเขียนสัญลักษณ์นิวเคลียร์นะครับให้เขียนเป็น X แบบนี้ข้างบนนะครับห้อยข้างบนคือ A แล้วก็ห้อยข้างล่างคือ Z โดยที่ X ตรงนี้แทนด้วยชื่อคือสัญลักษณ์ของธาตุ ซึ่งอันนี้นะครับก็จะบอกว่าธาตุแต่ละตัวนะครับก็จะมีชื่อย่อต่างๆนั่นเองครับผมชื่อย่อตรงนี้นะครับก็คือสัญลักษณ์ของธาตุ ส่วนตัว A นะครับเลขห้อยข้างบนนะครับเขาบอกว่าเลข A ตรงนี้นะครับก็คือเป็นเลขมวลนะครับแล้วก็เลขข้างล่างแทนด้วย Z ก็จะเรียกว่าเลขอะตอมนะครับ ข้างบนคือเลขมวลข้างล่างคือเลขอะตอมนะครับ แล้วเลขข้างบนกับเลขข้างล่างอ่ะมันสื่อถึงอะไรนะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงแค่แบบตัวสัญลักษณ์เลขมวลและก็เลขอะตอมแล้วก็ พูดถึงโปรตอนนิวตรอนอิเล็กตรอนเป็นหลักนะครับส่วนสี่หัวข้อนี้สี่หัวข้อตรงนี้นะครับเดี๋ยวขออธิบายในอีกคลิปวิดีโอหนึ่งเพราะว่าเรื่องตรงนี้นะครับมันก็ละเอียดนิดนึงนะครับผม ก็ในเรื่องของเลขอะตอมนะครับผมเลขอะตอมก็คือ Z เลขอะตอมก็คือ Z ตรงนี้ เลขอะตอมบ่งบอกถึงจำนวนโปรตอนอย่างเดียวนะ เลขอะตอมบ่งบอกถึงจำนวนโปรตอนอย่างเดียว แต่ถ้าเป็นเลขมวลนะครับก็จะมีโปรตอนกับนิวตรอนรวมกันนะครับ ก็คือง่ายๆนะครับผมเลขอะตอมหรือเลขที่ห้อยตัวล่างนะครับ บ่งบอกถึงจำนวนโปรตอน โปรตอนเป็นบวกนั่นเองก็คือจำนวนประจุบวก อย่างเดียวแต่ถ้าเป็นเลขมวลนะครับคือเลขที่ห้อยข้างล่างนะครับก็จะมีจำนวนโปรตอนที่เป็นประจุบวกกับนิวตรอนที่เป็นกลางนะครับเอามารวมกันนั่นเองครับ อันนี้นะครับก็ต้องยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ก็คือว่า ก็มาดูที่ตัวอย่างกันเลยเนาะ ถ้าเราเจออันนี้นะครับผมถ้าเราเจออันนี้ นะครับ อ่ะมี ห้อย16 8 O แปลว่าอะไร O อ่ะคือสัญลักษณ์ของออกซิเจนนะครับออกซิเจน ซึ่งเราก็มองว่า อ่ะสัญลักษณ์ของธาตุก็คือด้านขวาเนาะว่าเป็นธาตุประเภทไหนครับก็จะเขียนตัวย่อนะครับเป็นตัวใหญ่ๆอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ดูว่า อ่ะ มันก็จะมีเลขที่ห้อยข้างบนกับเลขที่ห้อยข้างล่าง เลขที่ห้อยข้างบนคืออะไรนะ เลขที่ห้อยข้างบนคือเลขมวลเลขมวลคือโปรตอนกับนิวตรอนรวมกันแต่ว่าตรงเนี้ยเลขห้อยข้างบนคือ P กับ N รวมกันนะครับ แล้วก็เลขอะตอมนะครับเลขอะตอมก็คือ โปรตอนอย่างเดียวนะ อันนี้ก็รู้ไว้ว่าข้างบนอ่ะคือโปรตอนกับนิวตรอนรวมกันแล้วก็ข้างล่างอะครับคือโปรตอนอย่างเดียว เราก็มองได้ว่าอ่ะ16ตรงเนี้ยคือโปรตอนกับนิวตรอนรวมกันแล้วก็8ตรงเนี้ยคือโปรตอนอย่างเดียวนะครับตามเลขที่ห้อยเนาะ อ่ะแบบนี้เนาะ ก็ตามนี้เลย ก็จะได้ว่าอะไรครับ ก็จะได้ว่า ก็จะได้ว่าอ่ะโปรตอนอย่างเดียวนะก็เทียบข้างล่างเลยนะครับก็เทียบข้างล่างเลย อ่ะโปรตอนคือ8นั่นเองโปรตอนก็คือ8นั่นเองก็คือจำนวนโปรตอนคือ8แปลว่าอะไรจากสมการข้างบนเนาะ จากข้างบนตรงเนี้ยข้างบนเรารู้ว่า p บวก n เท่ากับ16 p บวก n อ่ะเท่ากับ16จากสมการข้างบน และเราก็รู้ว่า p เป็น8เราก็แทน p เป็น8ไปเป็น8บวก n เท่ากับ16แก้สมการออกมาก็ได้ n เป็น8นะครับ ก็จะได้ว่าตัวนิวตรอนตรงนี้นะครับแก้สมการออกมา p บวก n เท่ากับ16แทน p เป็น8เข้าไปก็ได้นิวตรอนออกมาเป็น8นะครับอันนี้ก็แก้สมการง่ายๆนะครับ แล้วอิเล็กตรอนล่ะ แล้วอิเล็กตรอนหาอย่างไร โดยปกติแล้วนะครับผม โดยปกติแล้วคือเรารู้ว่า โปรตอนอ่ะมีประจุบวก แต่อิเล็กตรอนนะครับมีประจุลบ เรารู้ว่าโปรตอนมีประจุบวกและอิเล็กตรอนนะครับผมมีประจุลบ แปลว่าอะไรธาตุ นะครับ ปกติอ่ะ จะเป็นกลาง เป็นกลางคืออะไรเอาง่ายๆเนาะจะบวกกับลบอ่ะ ถ้าเรามีประจุบวกกับประจุลบจำนวนเท่ากันนะครับมันจะหักล้างกันเหลือศูนย์ก็แปลว่าโดยปกติแล้ว ถ้าปกติแล้ว ที่เป็นกลางอ่ะ บวกกับลบอ่ะจะต้องเท่ากันนั่นหมายความว่าโปรตอนกับนิวตรอนโปรตอนกับอิเล็กตรอนจะเท่ากันนั่นเองครับ นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่า อันเนี้ยธาตุตรงเนี้ยเป็นกลางก็แปลว่า โปรตอนเป็น8อิเล็กตรอนก็เท่ากับโปรตอนก็คือ8นั่นเองครับ เอาใหม่ อันนี้ยกตัวอย่างใหม่แล้วกันเนาะ11 11 5โบรอน อันนี้ก็วิธีการก็คือเหมือนเดิมเลย ก็คืออะไรก็คือข้างบนคืออะไรนะ ก็ดูเหมือนเดิมเนาะเลขข้างบนคือเลขมวลคือโปรตอนกับนิวตรอนรวมกัน แล้วก็เลขข้างล่างคือเลขอะตอมก็คือโปรตอนอย่างเดียวนะครับ ก็มองว่า เลข11ตรงเนี้ยก็คือโปรตอนกับนิวตรอนรวมกันแล้วก็5ตรงเนี้ยคือโปรตอนอย่างเดียวนะครับ ก็จะได้ว่าอะไรก็จะได้ว่า โปรตอนอย่างเดียวคืออะไรคือ5นะก็คือตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้คือ p บวก n เท่ากับ11ก็เรารู้แล้วว่า p เป็น5ก็แทน p เป็น5เข้าไปก็ได้ว่า5บวก n เท่ากับ11แก้สมการออกมาก็ได้ n เป็น6นะ ก็ได้ว่าตรงนี้นะครับ ก็จะได้ว่านิวตรอนเป็น6แล้วก็โดยปกติแล้วอ่ะถ้าจะเป็นกลางอะครับ ประจุบวกกับประจุลบจะเท่ากันก็แปลว่าอิเล็กตรอนกับโปรตอนเท่ากันนะครับอิเล็กตรอนกับโปรตอนเท่ากันซึ่งโปรตอนเป็น5อิเล็กตรอนต้องเป็น5ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือสำหรับธาตุโดยปกติแล้วที่เป็นกลางแต่ว่าจริงๆแล้วอะครับ ตรงสหรัฐนิวเคลียร์ตรงนี้นะครับผม ธาตุบางธาตุมันก็อาจจะเป็นแบบว่าติดประจุอะไรอย่างนี้ คือบวกกับลบมันหักล้างกันไม่หมดไง นะครับ โดยที่ อาจจะมีเลขห้อยตรงนี้เลขห้อยตรงนี้มุมบนขวา ตรงนี้นะครับก็คือประจุนั่นเอง ประจุตรงนี้นะครับเกิดจาก ปกติแล้วถ้าเป็นกลาง จำนวนโปรตอนกับอิเล็กตรอนเท่ากันใช่ไหม ถ้ามีประจุก็หมายความว่าโปรตอนกับอิเล็กตรอนไม่เท่ากันนั่นเองนะครับ แล้วมันคำนวณอย่างไรนะครับก็ไปดูตัวอย่างเลย หลักการก็คือว่า สมมติว่ามี x x ติดประจุลบกับ x ติดประจุบวก ถ้าสมมุติว่าแบบ คือประจุตรงนี้นะครับประจุตรงนี้เกิดจากอะไร ประจุตรงนี้ เกิดจาก จำนวนอิเล็กตรอนกับโปรตอนอิเล็กตรอนซึ่งมีประจุลบแล้วก็โปรตอนซึ่งมีประจุบวก มันไม่เท่ากันนะครับโดยที่ถ้า ธาตุตรงนี้ มันห้อยด้วยประจุลบนะครับธาตุตรงนี้นะครับห้อยด้วยประจุลบ หมายความว่าอะไร ที่ห้อยด้วยประจุลบอ่ะหมายความว่า คือยังไงก็ตามอ่ะผลลัพธ์ที่ได้อ่ะมันเป็นลบใช่ไหมก็หมายความว่าประจุลบที่เกิดขึ้นอ่ะมันมากกว่าประจุบวก พอลบกับบวกมันหักล้างกันใช่ป่ะ สมมุติว่าแบบ ลบลบมันเป็น-5บวกเป็นแค่บวก3อ่ะ ก็แบบหักล้างกันใช่ไหม3มันน้อยกว่า5ก็แปลว่า ก็-5ก็จะชนะ-5ก็จะชนะผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นลบไงประมาณนี้นะครับ ก็แปลว่า ถ้าติดประจุลบหมายความว่าจำนวน อิเล็กตรอนมากกว่าโปรตอนเนาะเพราะว่าลบชนะบวกไงลบชนะบวกก็เลย จะได้เป็นประจุลบ ถ้าเป็นประจุบวกอ่ะ ก็คือบวกชนะลบไง เช่น บวก5ชนะลบ3เนาะ ก็คือ ประจุบวกอ่ะมันชนะประจุลบก็คือจำนวนประจุบวกอ่ะมันมากกว่าประจุลบ บวกก็เลยชนะลบนะครับหักล้างกันนะครับก็ได้ค่าที่มากกว่า0ก็กลายเป็นประจุบวกนะครับ ก็คือ ประจุบวกตรงนี้หมายความว่าจำนวน โปรตอนอ่ะจะมากกว่าอิเล็กตรอนนั่นเองนะครับหลักการง่ายๆเนาะก็คือถ้าประจุลบ ฝั่งที่เป็นลบชนะฝั่งที่เป็นลบจะมากกว่าก็คืออิเล็กตรอนมากกว่านั่นเอง แต่ถ้าเป็นประจุบวกแปลว่าบวกชนะลบก็คือโปรตอนเป็นบวกโปรตอนก็จะมากกว่านั่นเอง ก็ประมาณนี้เนาะหลักการก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวดูตัวอย่างกันเลยนะครับ โอเค ตอนแรกเราให้ตัวอย่างเป็นออกซิเจนนะครับถ้าสมมติว่าเป็นออกซิเจนติด2ลบอ่ะก็คือมี16มี8มี2ห้อยลบแบบนี้ ขอโทษครับ มี O แล้วก็มี2ห้อยลบแบบนี้ ทำยังไงล่ะ ก็หลักการก็คือว่า หลักการก็คือ เหมือนเดิมนะเลขข้างบนอ่ะคืออะไรเลขข้างบนคือโปรตอนบวกนิวตรอนแล้วก็เลขข้างล่างคือโปรตอนอย่างเดียวนะ เราก็ได้ว่าเทียบตัวเลขนะก็ได้โปรตอนเป็น8นิวตรอนเป็น8แต่อิเล็กตรอนอ่ะ คือเราก็รู้อยู่ว่าโปรตอนเป็นบวก อิเล็กตรอนเป็นลบ โปรตอนเป็นบวกอิเล็กตรอนเป็นลบหมายความว่าอะไร โปรตอนเป็นบวกอิเล็กตรอนเป็นลบ ผลลัพธ์ที่ได้เป็นลบแปลว่าอะไรลบมันชนะบวกลบมันชนะบวกหมายความว่าตัวที่เป็นประจุลบ ตัวที่เป็นประจุลบอ่ะมันต้องมากกว่าตัวที่เป็นประจุบวก ความหมายของมันก็คืออิเล็กตรอนมากกว่าโปรตอนนั่นเอง เป็น2 2ลบก็คือมันมากกว่าอยู่2นั่นเองเนาะผลต่างมันคือ2ก็แปลว่าเราเจออย่างเงี้ย อิเล็กตรอนชนะโปรตอนก็แปลว่าอิเล็กตรอนจะต้องมากกว่าโปรตอนนั่นเองตอนแรก ก็คืออิเล็กตรอนจะต้องมากกว่าโปรตอนนั่นเองเนาะอิเล็กตรอนต้องมากกว่าโปรตอนอยู่2เนาะแปลว่าอิเล็กตรอนจะเท่ากับโปรตอนบวก2นั่นเอง ในที่นี้เราได้ว่าโปรตอนเป็น8เนาะก็แทน p เป็น8เข้าไปก็คือเป็น8บวก2อ่ะเท่ากับ10นั่นเองก็แปลว่าอิเล็กตรอนของ ธาตุตัวนี้ ก็คือ10นั่นเองครับ อ่ะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกัน เป็นลิเธียมนะเป็นลิเธียมเป็น Li ข้างบนเป็น7ข้างล่างเป็น3ติดประจุบวกอย่างเดียว อ่ะอันนี้ทำยังไงครับก็ เราก็มาดูกันเลยนะครับว่ามันเป็นแบบนี้ อ่ะก็เหมือนเดิมนะครับเลขข้างล่างนะครับคือเป็นโปรตอนอย่างเดียว แล้วก็เลขข้างบนนะครับเป็นโปรตอนกับนิวตรอนเอามาบวกกันนะครับและตรงนี้ติดประจุบวกเดี๋ยวค่อยว่ากันเราแก้หาโปรตอนนิวตรอนก่อนนะครับ โปรตอนก็เทียบค่าข้างล่างได้เลยว่าโปรตอนตรงนี้คือ3นะครับโปรตอนตรงนี้คือ3และตรงนี้ P บวก N เป็น7แทน P เป็น3เข้าไปแทน P เป็น3เข้าไปก็จะแก้สมการออกมาได้ว่า N เป็น4แล้วตรงนี้ มันเป็นประจุบวก ตรงนี้มันเป็นประจุบวกหมายความว่าอะไร ประจุบวกครับหมายความว่า ตัวที่เป็นประจุบวกอ่ะชนะประจุลบ หมายความว่าโปรตอนจะต้องมากกว่าอิเล็กตรอนนั่นเองอยู่เท่าไหร่เป็นบวกเฉยๆอ่ะไม่มีตัวเลขกำกับ ความหมายของตัวบวกอย่างเดียวที่ไม่มีตัวเลขกำกับหมายความว่าอะไร ความหมายของบวกอย่างเดียวที่ไม่มีตัวเลขกำกับหมายความว่า แทนด้วยเลขหนึ่งนั่นเองการที่ไม่มีตัวเลขกำกับอ่ะหมายถึงเป็นเลขหนึ่งโดยปริยายนะครับนี่นะครับความหมายของมันคืออาจจะเป็นอ่ะจริงๆค่าตัวเลขมันต้องแทนด้านหน้านะ ความหมายของมันก็คือแทนด้วยเลขหนึ่งโดยปริยายนั่นเองนะครับโดยที่เลขหนึ่งเขาจะไม่เขียนเป็นเลขหนึ่งเขาจะละแค่สัญลักษณ์เปล่าๆนั่นเองนะครับ ก็อันนี้นะครับก็มองว่าโปรตอนมากกว่าอิเล็กตรอนนะ ความหมายของมันก็คือโปรตอนมากกว่าอิเล็กตรอนมากกว่าอยู่เท่าไหร่ละมีบวกตัวเดียวก็คือมากกว่าอยู่หนึ่งนั่นเองก็คือโปรตอนเท่ากับอิเล็กตรอนบวกหนึ่ง แล้วโปรตอนตรงนี้เป็น3ใช่ป่ะเราก็แทนโปรตอนเป็น3เข้าไป3เท่ากับอิเล็กตรอนบวก1เราก็แก้สมการออกมาก็จะได้ว่าอิเล็กตรอน เท่ากับ2ตัวนั่นเองนะครับประมาณนี้ อันนี้ก็หาได้แล้วเนาะขออันสุดท้ายครับอันสุดท้ายครับผม อันสุดท้ายละ Mg คือแมกนีเซียม เลขห้อยข้างบนเป็น24เลขห้อยข้างล่างเป็น12แล้วก็ติดประจุเป็น2บวกทำยังไงก็เหมือนเดิมนะ เราก็ดูว่า ค่า ข้างล่างนะครับ ค่าข้างล่างนะครับ นะครับ ข้างล่างคืออะไรคือโปรตอนอย่างเดียวแล้วก็ข้างบนนะครับคือโปรตอนกับนิวตรอนนะครับรวมกันนะครับแล้วก็แก้สมการออกมานะ2สมการนะครับก็จะได้ว่าโปรตอนเป็น12นิวตรอนเป็น12เหมือนกันและตรงนี้นะครับมีประจุเป็น2บวก2บวกก็คืออะไร ก็คือประจุบวกชนะประจุลบประจุบวกชนะประจุลบหมายความว่าโปรตอนจะต้องมากกว่าอิเล็กตรอนนั่นเอง มากกว่าอยู่2นะ มากกว่าอยู่2ก็คือโปรตอนจะเท่ากับอิเล็กตรอนบวก2ซึ่งเราก็กำหนดแล้วว่าโปรตอนคือ12 12เท่ากับอิเล็กตรอนบวก2แก้สมการออกมาก็ได้อิเล็กตรอนเป็น10นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นหลักการเขียนตัวในเรื่องของสัญลักษณ์นิวเคลียร์นั่นเองครับ